สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาทำการทดสอบกำลังรับแรงอัดของมอร์ตาร์ที่ใช้ในการทดลอง หนึ่ง ทรายลักษณะ เอส เอช ดี หรืออิ่มตัวผิวแห้ง สอง ปูนซีเมนต์ สาม น้ำสะอาด การเตรียมตัวอย่าง อันดับแรกเป็นการเช็ดทำความสะอาดหม้อผสมให้สะอาด เป็นการติดตั้งหม้อผสมและใบกวนให้เรียบร้อย จากนั้นเป็นการผสมวัสดุให้เข้ากัน การเทน้ำลงไปก่อน ต่อด้วยปูนซีเมนต์ทราย จากนั้นเปิดเครื่องเพื่อทำการผสมมอร์ตาร์ให้เข้ากัน ระหว่างการผสมให้ทำการหยุดเครื่องและปรับความเร็วให้เป็นระดับกลาง หลังจากผสมเสร็จแล้วให้หยุดเครื่องและปล่อยให้มอร์ตาร์บ่มตัวเป็นเวลา หนึ่งนาทีสามสิบวิ โดยในช่วงแรกที่เครื่องหยุดให้รีบกวนมอร์ตาร์ที่อยู่ในด้านข้างลงส่วนผสมกับส่วนผสมที่อยู่ในหม้อผสม ต่อมาเป็นการทดสอบการไหล ทำความสะอาดพื้นผิวโต๊ะทดสอบการไหล เสร็จแล้วนำกรวยไปวางไว้ตรงจุดกึ่งกลางของโต๊ะทดสอบ จากนั้นเติมมอร์ตาร์ลงในกรวย ชั้นที่หนึ่ง ขณะกระทุ้งให้ทั่ว ให้ทำการกระทุ้งเป็นรูปลักษณะก้นหอย ทำอย่างนี้ทั้งสองชั้น หลังจากกระทุ้งเสร็จแล้ว ให้นำเกียงมาปาดให้เรียบ จากนั้นยกกรวยขึ้นด้วยมือทั้งสองข้าง จากนั้นตั้งเครื่องการทดสอบการไหล ให้เคาะ ยี่สิบห้า ครั้ง หลังจากเคาะเสร็จ ยี่สิบห้า ครั้งแล้ว ให้ให้วัดค่าความกว้างของมอร์ตาร์บนโต๊ะ หลังจากเคาะ ยี่สิบห้า ครั้ง หลังจากทำการทดสอบการไหลของมอร์ตาร์เสร็จแล้ว ให้นำส่วนผสมที่ทำการทดสอบเก็บลงในหม้อและไปผสมต่อ เปิดเครื่องผสมต่อเป็นเวลา สิบห้า วินาที หลังจากผสมมอร์ตาร์เสร็จแล้วให้นำลงใส่แบบหล่อ และทำการกระทุ้ง สี่ รอบ รวม สามสิบสอง ครั้ง ทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสอง หลังจากทำการกระทุ้งเสร็จแล้ว ปาดหน้าให้เรียบ หลังจากนั้นเช็ดทำความสะอาดแบบหล่อ หล่อเป็นระเบียบ และเขียนป้ายกำกับ และทิ้งแบบหล่อไว้เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงสามารถแกะแบบหล่อได้ หลังจากแกะตัวอย่างออกจากแบบหล่อแล้ว นำตัวอย่างทั้งหมดไปเขียนสัญลักษณ์กำกับไว้ และนำตัวอย่างทั้งหมดไปแช่ลงในน้ำ เป็นเวลา เจ็ด วัน และเวลา ยี่สิบแปด วัน หลังจากแช่ตัวอย่างตามเวลาที่กำหนดแล้ว ให้นำตัวอย่างออกมาทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นทำสัญลักษณ์ด้านที่จะกด และวัดขนาดตัวอย่าง จะทำการทดสอบ นำตัวอย่างไปชั่งน้ำหนัก และบันทึกค่า หลังจากนั้นวางตัวอย่างไว้จุดกึ่งกลางแท่นทดสอบ หลังจากทำการทดสอบเสร็จแล้ว บันทึกค่าและนำไปคำนวณต่อ วิธีการคำนวณ หนึ่ง คำนวณความหนาแน่น พี หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม ส่วน วี พี สอง เท่ากับ สองร้อยหกสิบห้า ส่วน ห้าจุดศูนย์แปด คูณ ห้าจุดศูนย์แปด คูณ ห้าจุดศูนย์ห้า เท่ากับ พี สาม เท่ากับ สองจุดศูนย์สาม จี ส่วน ซี เอ็ม ยกกำลังสาม ความหนาแน่นเฉลี่ย พี เอเวอเรจ พี เอเวอเรจ เท่ากับ หนึ่ง พี หนึ่ง บวก พี สอง บวก พี สาม หารด้วยสาม พี เอเวอเรจ เท่ากับ สองจุดศูนย์สาม บวก สองจุดศูนย์ห้า บวก สองจุดศูนย์เก้า หารด้วยสาม พี เอเวอเรจ เท่ากับ สองจุดศูนย์หก หน่วยแรงอัด ซิกม่า เท่ากับ พี ส่วน เอ ซิกม่าหนึ่ง เท่ากับ สามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย เก้าจุดแปดหนึ่ง คูณ ยี่สิบห้าจุดแปดหนึ่ง เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ห้า เค จี ส่วน ซี เอ็ม ยกกำลังสาม หน่วยแรงเฉือน ซิกม่าเอเวอเรจ ซิกม่าเอเวอเรจ เท่ากับ ซิกม่าหนึ่ง บวก ซิกม่าสอง บวก ซิกม่าสาม ส่วนด้วยสาม ซิกม่าเอเวอเรจ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ห้า บวก หน หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดเก้าแปด บวก หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเก้าสาม ส่วนด้วยสาม ซิกม่าเอเวอเรจ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า เค จี ส่วน ซี เอ็ม ยกกำลังสาม กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ